สวัสดีค่ะ มาพบกับแต๋มเหมือนเดิมกับเมนูง่ายๆ ทำได้เองที่บ้านนะคะ วันนี้แต๋มก็จะชวนทำปลานึ่งค่ะ ปลานึ่งธรรมดานี่แหละนะ ปลานึ่ง แต่ว่าวันนี้อยากกินน้ำพริกไง อยากกินน้ำชุบอะนะ แต่ว่าเมนูวันนี้อาจจะไม่ค่อยเข้ากันเท่าใดนะ แต่ตามภาษาบ้านๆ ของเราเนี่ย วันนี้จะทำเป็นน้ำชุบลูกม่วงกับปลานึ่งค่ะ แล้วก็ผักต้มนะ กินง่ายๆ บ้างนะ วันนี้ก็ซื้อปลามาตัวหนึ่งค่ะ ตัวใหญ่แหละ ก็เลยมาจัดการล้างปลา ทำความสะอาดท้องปลาให้สะอาด อย่าลืมเคล็ดลับในการล้างปลานะคะ ใช้สารส้มในการล้างปลาค่ะ ปลาจะหายเมือกแล้วก็หายคาวด้วยนะ ปลาจะสะอาดทันทีเลย ท้องปลาเนี่ยมันจะมีสีดำๆ นะ ต้องเอาออกให้หมดนะคะ เพราะส่วนนั้นนะมันจะคาวนะ ล้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย แต๋มก็จะเอาปลามายัดด้วยไคร้ค่ะ แล้วก็ใบมะกรูด ข่าค่ะ จากนั้นเนี่ยก็จะเอาเกลือทาตัวสักหน้อยหนึ่งนะ เพื่อว่าให้ปลามันมีรสชาติไม่จืดมากนะ เวลาเรานึ่งเสร็จแล้วอะนะ แต่แต๋มก็ตามไปด้วยกระเทียมโขลกไปอีกสักหน้อยหนึ่งค่ะ ไอ้นี่อยากเพิ่มความหอมนะ เวลามันนึ่งเสร็จอะนะ มันจะได้แบบดูน่ากินนะ ก็เลยแบบทากระเทียมโขลกไปหน้อยหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เอง ทีนี้เราก็ตั้งเตาค่ะ นึ่งเนี่ยแต๋มจะใช้ใบตองนะ ปกติเวลานึ่งปลาเนี่ยแต๋มจะแบบนึ่งใส่ถาดรองเพื่อว่าให้มีน้ำปลาออกมา ชอบกินน้ำปลา แต่นั่นคือจะใส่เครื่องอย่างอื่นเพิ่มด้วย แต่วันเนี้ยอยากกินปลานึ่งเฉยๆ เนี่ย เอาวิธีนี้ค่ะ เอาใบตองนะมารองแนวขวางของตัวปลาค่ะ ซึ่งเอาปลารองทับค่ะ มันจะสะดวกมากนะ เวลาเราปลามันนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม ปลามันก็จะสุกไง เวลาเราหยิบปลาขึ้นมาจากเตาเนี่ยมาใส่จานน่ะ มันก็จะสะดวก มันจะง่ายมากค่ะ ใช้เป็นวิธีนี้ ทีนี้ระหว่างนึ่งปลาเนี่ย พอปลาใกล้จะสุกเนี่ย แต๋มก็จะเอาผักไปนึ่งรวมค่ะ ตอนแรกที่ไม่ได้เอาผักนึ่งรวมกับปลาเลยเนี่ย เพราะว่าผักอะมันจะสุกก่อนปลานะ ทีนี้แต๋มก็เลยนึ่งปลาไปสักหน้อยหนึ่ง แล้วก็พอว่าปลามันเริ่มใกล้ๆ จะสุกเนี่ยดีเนี่ย แต๋มก็เลยใส่ผักรวมกันไปนะ วันนี้ใส่ผักขึ้นฉ่ายไปด้วยเผื่อว่าให้มันหอมอะเนาะ เวลาสุกแล้วปลามันก็จะดูมีกลิ่นและน่ากินขึ้นหลาวเลยนะ ทีนี้ระหว่างนึ่งผักเราก็มาเตรียมทำน้ำชุบลูกม่วงของเรารอเลยนะ ได้ลูกม่วงมาลูกหนึ่ง แต่ตั้งใจจะมาทำเป็นตำมะม่วง แต่ก็เลยว่าเดี๋ยวมาใส่น้ำชุบสักหน้อยหนึ่งนะ ก็เนี่ยมาทำน้ำชุบถ้วยหนึ่ง น้ำชุบก็เหมือนทำน้ำชุบกะปิธรรมดาเลยค่ะ เราใส่ลูกม่วงลงไปเท่านั้นเองนะ ไม่ได้แตกต่างกันมาก ง่ายๆ ค่ะ ที่ไม่ได้ทำนี่เพราะว่าเร่งเวลาแล้วนะ เพราะว่ามันเริ่มจะมืดนะ พอตอนทำเนี่ยติดเย็นแล้วอะ แสงมันจะไม่ค่อยมี กลัวถ่ายรูปออกมาไม่สวยเลย ก็เลยรีบเลยค่ะ นี่เอง แค่นี้ง่ายๆ นะ เสร็จแล้วน้ำชุบก็เสร็จพอดี ปลานึ่งก็เสร็จพอดี แล้วก็เอาผักออกค่ะทีนี้นะ ตักผักออกใส่จานรอเลยค่ะ เราก็จะมายกปลาออกใส่จานนะ ปลามันจะรองใบตองอยู่แล้วนะ เนี่ยเราก็จะยกมาแบบนี้ใส่จานง่ายๆเลยค่ะ ถ้ารองใบตองอะปลามันจะมีความหอมขึ้นด้วยนะ เวลานึ่งอะมันดูน่ากินค่ะ เสร็จแล้วสำหรับอาหารวันนี้นะคะ ปลานึ่งค่ะ ผักนึ่งค่ะ อุ้ยวันนี้ลืมบอกมียอดสะเดาของโปรดด้วยนะคะ แต่ว่าตำไม่ได้นึ่งตำชอบกินแบบยอดสะเดาแบบสดๆเลยค่ะ เรียบร้อยพร้อมกินเลยค่ะ